นี้ เจอกันแองเฟกับเกียร์เคอร์นิคอล
แองเฟกับ เกลีย โคโรโนเจ็ต
โครโนเจ็ตดราก้อน
โดนทำไพ่แล้ว เฮ้ย 3 5
เบอร์หนึ่ง
เป็น2แล้วกัน เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนทำไมนะ โคครี
พี่ กู้เริ่มก่อนเลย
ตัวครับ โคโนทูไนตัวนี้ ตัดเลย
เป็นนันรอ โห ไล่ไปเลย ฮิว DCL สกิล ส่วนหนึ่ง แล้วก็ควิกชิลอยู่ในสี พอคนนี้ก่อนเลย สกิลเมื่อลง ฝั่งนี้ดีกว่า เปิด7 4 5 4 5 6 7ไม่เจอสักด้วย
ต้องเปิดตอนเกียร์2เกียร์3นะ มันจะโผล่หน้ามามันจะต้องผ่านไปแล้วตอนแรกเปิด วิ่งหายในเด็กหมดเลย
8,000 ตีก่อนเลย
8,000 ติไปเลย
เช็คคิเอาแวน
เกียร์1กับ4คือ สกิลเสือเริ่มต้นเสือได้เจอหนึ่งใบ อ่ะ เปิด3 1 2 3 4 5ไม่มาก็ด้วย ฉันเห็นเงาในสิ่งพ่อ อ่ะเปิดตีเลยเหมือนนึง
11 2 3
ชิบะครับ เรือมังกร2ที่18
ทำไมต้องมีคิวะ ไปแล้วกัน
โอเค
เช็คดอพาวเวนจั่ว แล้วกันเช็คไม่มีทิกเกอร์
ตัดเลย
เล่นดอ ไลเป็น Amputation Angel
โอเค
ไม่มีอะไร 8,000 ตีข้าง
เราข้าม
9,000 ตีแบบ
25
เช็คฮิว
อยู่ได้
ฮิวได้ พลังให้ใครก็ได้ไม่รู้
โอเค ไป โลโน่ เขาเป็นดูไม่ใช่เลย อืม ตีโง่ๆเลยอ่ะ23ไป23
มาก่อน
เจ็ดอืมแล้วก็ พลังเดียวคนนึงเปิด12
เดี๋ยวมันเช็คเกียร์3แอนรอ
เออโอเคโอเค
ไว้เป็น มังคุดล่างหนึ่ง แล้วก็กิฟโปรเทคสกิลเมื่อลง คาร์ดบาร์2ยู1
อือหือ
เทคให้ ไม่มีอันนั้นอีก โอ้ย ให้โปรเทคไปข้างนี้ดีกว่า เอาคนนี้ สกิลแวร์ไอสกิลแอคทีฟของ เคย
โปรโมเกม
โปรโม ไมเทิร์นเกณฑ์หนึ่งเดีย
อืม
โซบัส1จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบทิ้งเป็นมังคุดชินมังคุดแล้วก็เอาชินมังคุดจากดอกไปแปะกอง จริงๆเอามังคุดล่างไหนก็ได้แหละ เขาเป็นเดลาฟูมิดแองเจิลเอาตัวเองเข้าโซ หยิบการ์ดจากแดม1ใบขึ้นมือแล้วก็เอามือ1ใบไปแปะ สกิลแวน โซบัส1ชุบดรอป3ตัว
อือหือ
ต้องเอาตัวนี้ขึ้นมาหน้ามาว่าขึ้นมาก่อนคอ2แค่นี้ก่อน2ตัว แล้วก็ ตัวหน้าบวก 5,000 บวกตัวละ 5,000 อันนี้บวก 20,000 ว่าบวก 5,000 อ่ะโปรเทคด้วยลืม25,000ทำการ damage check ใส่ตัวเอง สกิลของชินมังคุด ทิ้งมือ1ใบถ้าถูกแสดงโดยการ damage check ทิ้งมือ1ทิ้งเป็นเกียร์2ไลท์ มาเป็น ชินมังคุดเล็ก โปรเทค2นี่ ข้างบนแล้วก็ โอ้ ไม่นะ ทิ้งมือผิด เปลี่ยนขอทิ้งเป็นอันนี้
เออ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ดึงอันนี้มาไว้ข้างหลัง สกิลคนนี้บอกว่า 20,000 ไอ้บวก 10,000 แถวหน้าถ้ามี protect 2ใบบนสนาม skill น้องคนนี้เมื่อลง soul blast 1 คิว 1
อืม
damage check โอ้โห
โอ้ย
ชินมังคุดล่างสองทำทำไม
ถ้ามันโดดได้ก็ดี
ไปอันนี้แหละ skill น้องคนนี้เห็นงานค่า dam ตัวเองบวก10,000ด้วยนะ
ครับนอน
แล้วก็บวก15,000จากไอ้บวก5,000จากตัวนี้ที่รับพลังจากมังคุดร่างแรก แวนวิ่งก่อนเลย 30,000
48ทำได้
เช็ค คีข้าง
โอ้ย
พลังให้แวน second check
โอ้โห
คีแวนพาแวน
ไดโมสินะ สองที
สมกับเป็นจี้ช่องจริงๆ
เออ โมเลย
ข้างนี้
ไปทำไม
20,000 29,000 37,000
ปล่อย โอ้โห
ข้างนี้ 35,000อันนี้นะ17 17 47 47 52 2 คี PG ได้
ตายดู คิดพลัง เออตายอยู่ดี
ไดโม
ไม่ไหวแต่มืออ่ะเกมสองครับ
ยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้
โอเค
ฟิกเกอร์
ขึ้นมือ 3 4 5นี่มันอะไรขึ้นมือเอ้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 1
เปลี่ยนกล่อง
เปลี่ยน5เลย โอ้โห มึงเนี่ยนะเดี๋ยว
เปลี่ยนทำไม <laughs> เปลี่ยนทำไม
เปลี่ยนไปก็ขึ้นมือกูเหมือนเดิม
อุ้ย
โอเค
กูเริ่มก่อนเลย
พูดจบ ได้เป็นน้องเสื้อตัวหนึ่ง ผ่านเลย
แอนดรอ ได้เป็นเซตที่เอเวนเจล จน แล้วก็ พิกชิว แปดพันตี
ต่อเลย
เช็คคี
อือหือ
สองที ไดโม
ได้เจอได้คิสกิลเสือได้ตัวทีม เลย บ้านหนึ่งบ้านหนึ่ง ที่คนนี้สบาย บวก5ไป เจ็บโซ เปิดให้มาสาม
ดิบบุ
ขึ้นมือกู
เปิดทำไม
เจอนะแต่มัน ไม่ได้ฟอสเลยตัวนั้น5,000ในการทิ้ง มันจะมาไหมนะ13ที่
อืม
13
เช็คคิเข้าแวน
12,000ได้
12,000ได้ ให้น้องหมิง
13 70เอาเลย
เต้นโร
ลองสู้ต่อไปปล่อย 4 ชิ
ได้ยิงไม่ได้9,000ตีค่ะ
19,000ครับมิด
เช็คไม่มีดีเกอร์
ไป
เอ็ดรอยไซน์
สไตล์เลย อ๋อลืมฟอร์ดลืมฟอร์ด โครโนเจ็ต มันเป็นโครโนเจ็ต หรือว่า
รู้ฟอร์ดข้างแน่นอน
นี่ไอ้โง่เนี่ยขึ้นมือมาเลย เช็คโง่เลยมีการทิ้งบวกมาไป เอ ไปนอน
มึงจะวางฟอนต์แล้วลุงจริงเหรอ
นี่นะ มันขึ้นมา วัด ทิ้งมาหนึ่ง สีแดงเข้าไป13ตี
ไอ้มันทิ้งแล้วมันไม่ได้คอตัวเองเหรอ
ต้องบัตหนึ่ง
อ๋อต้องบาร์
ไปกลางไม่มีบัต ไปกันหนึ่ง
และ
แต่เป็น4ได้ละไม่13
13
ไฟนอน
19
เตีเลย28
เช็คไม่มีติ๊กเกอร์
15 4ได้
PG ทิ้งเกต2
เช็คเสือ ฮิวฮิวได้ เอ๊ะหนึ่งเลย สองเวน ที่ สองสโมกเกียร์คำไฟ
เต้น
ผ่านเลย
รอ
เฮ้ย กูจะยิง15ตลอด เช็คนะ เอาฟอร์ด
ไรเป็น
ได้ใบหนึ่ง
ชินไม่ใช่ อาร์คเอเดอร์เมาคุด เมเล็ก ได้รับโปรเทค2คาร์บาร์1ไอ้คาร์บาร์2ฮิว1
มา ก็
ว้าเสียดายขอคนนี้ สกิลแอคทีฟครับ โซบาร์ 1จวน1
สวัสดี
ทิ้งเลย ไม่มีด้วย ไม่มีแปะ ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ขอฟรีนะ ขออนุญาตกิน <laughs> ขออนุญาตกิน
แล้วก็ skill van ครับ soul blast ชุบ drop 3ใบ ขอไว้ protect ฝั่งนี้ดีกว่า คนนี้ 2 3 damage check เกรด2แถวหน้าบวก5,000อันนี้บวกคนละ20,000เฮ้ย กูลืมอันนี้มันไม่นี่นะ
เออ
อันนี้บวก5,000อันนี้ 20,000
นี่ 20,000
25,000มี protect เดี๋ยวกูเอาไว้ protect หลังดีกว่า ไว้ protect หลังดีกว่า อ่ะ17
3 7 3 7 2ได้
เช็คไม่มี trigger second check ไม่มี trigger โอ้มาเป็นคู่
โอเค
มาแบบแพ็คคู่
จะอ้วก
ข้างนี้ยิงอยู่นี่ เข้า dam แล้วก็ฮิวนี่ เห็นกาเข้า dam บวก10,000
เป็น32 เหรอ
17 17 27 32
เนี่ย33ขอห่างกัน1,000
อันนี้17 27 32
เออ พอฮิวดีเทคเกอร์
ฮิวไม่ได้
พลังหลัง ผมสแตนหนึ่งจะรอ คอสโมเกีย เป็นสโมเกียสไตล์อันนี้สไตล์สโมเกียคำไฟ เกียร์ฟ้าเป็นพืชนะ เป็นพืชเป็นพืช สโมเกียทิ้งอะไรก็ได้มันจะนับเป็นเกียร์สาม โอเคกันบ๊ายบาย เมื่อกี้จะทิ้งกับค่าคอเลย ได้จบปี โชว์นี่เลย แล้วก็เอ้ยการทิ้งบวก5,000เกียร์ของมังกร เอาไงดีนะไงดีนะไงดีนะ
โอ้ลืมไปยิง
โอเค
รีทายจบการต่อสู้
23
23 27
โอเค ตีสกิลสบาย บวก5,000ได้จน จะเป็น18 23 33 3 2
32อันนี้5,000นี่มาไม่พันไม่กัน เช็คคีพาแวน
J15 เจอเข้าวัดได้
PG ก่อนเลย
ไม่เจอ ชี้พลังสกิล อ่ะตายแล้ว แฟน กดให้แวนเลยแล้วก็สกิลของมันทิ้งมือ2ใบ ทิ้งนี่ทิ้งนี่ไอ้นี่ดกทิ้ง ก็
บอกไว้ก่อนนะไม่ได้เล่นตาม
ตัว
ban list นะ
ครับ
อิทบูยังใส่4อยู่
ผมลืมบอก มันแบนไปแล้วใช่ไหม เก็บน้ำมัน1ตัวเก็บเกต4 65,000 5,000ตัวหนึ่ง23สัตว์ดีกว่า ขอนิดขอน้อย โอ้
ไม่กัน
ได้บูโอ้สโมกเกียร์คอนเฟิร์ม
เช็คเก็บหนึ่ง
เกียร์ผ่านเลย
แดน รอโอ้โหเย็ดลู
โอ้
น่าจะเป็นแองเฟที่แพ้รอบนี้
โอ้
สกิลคนนี้ ไม่ กูตายด้วยตัวเองนี่แหละโซบัสแวนเลย
เอาไม่ได้ไม่ทำอะไร
กูจะตายด้วยตัวเองนั่นแหละ
ไม่ทำอะไร
มันยังเหลือหนึ่งแดมมันยังเหลือหนึ่งแดมยังเป็น4แดมอยู่
เออ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ขอยอดกินขอยอดกิน มาโซ่แบบ ไม่ให้เฟนมาผ่านโซ่ด้วย
ไม่ได้ขอคนนี้ดีกว่า Damage Check Heal
โอ้ได้ฮิวด้วย
พลังให้ Amputation Angel
นี่เรียกเป็น25,000
ใช่
รวมโปรเทคได้30,000นะ นี่5,000เอ้ยยังไม่ได้ใช่
ได้แล้วได้แล้วชุบ
อ๋อชุบอะไรใช่
มาแล้ว โซ่ก็ไม่มีแล้วกูเล่นอะไร
แต่พลังไดโมนั่นไงมันมาแล้ว
ไป17ตี
2 7 2ได้2 8
เช็คมังคุด
โอ้ ผมเลย
เซคันเช็ค
โอ้ ดูแล้วผมจะต้องไดโมบ้างแล้วล่ะ
จริง
ที่
ไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้ย พอเดี๋ยว
ก็เดิมแล้วฮิวนะ
โอเค เป็นเท่าไหร่นะ 60,000
เห็นเขาได้10,000 32
นี่นะ 4.3
ข้างนี้30,000รวมโปรเทคไปแล้ว 30,000 47,000
โอ้โหไม่กล้าชี้พลัง แต่
โอ้ย
จั่วโอ้โหจั่ว
โอ้ยก่อน
จั่วดูจั่ว
โอ้ยก่อน
ท้อกูท้อเลยกูจั่วได้อะไร
โอ้ยก่อน
ขอแบน สโมกเกียร์กันไป ทิ้งอ่ะตัวสโมกเกียร์คาคอร์
skill คนนี้มันจบการต่อสู้เป็น retire นะ
โอเค
ลืมตลอดเลยปกติเล่นแต่มังคุดร่างสอง
ต่อไปเกียร์หนึ่ง มันนับเป็น ร่างสองไม่มา
ร่างสองไม่มาไอตอนร่างสองมามันไม่โผล่ไปแล้วกูก็ไม่ได้กด skill มันเลย
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งนะ
โอเค
เสือถูก ทิ้งจากคาคอร์ดได้จั่ว โอ้ย นะ13เอ้ย 18
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยก่อนเลย18ที่
แปดโอ้ย10,000
ได้35
PG ก่อนจะไม่ได้ PG
สโมกเกียร์ สโมกเกียร์ เทค ไปตายซะอย่ามาอยู่กันโลกโลก พอ ทิ้งมือสองใบ
มีลิปบูอีกใบหนึ่งสินะกูว่าแหละ
อ่ะสโมกเกียร์ไปด้วย เรดบูลถูกทิ้ง นี่
สวัสดี
สบาย14ละ แล้วก่อน บวก5,000ด้วย จนหนึ่ง แล้วกูจวดแต่ทิก กูไม่ได้แล้วกูจะจั่วอย่างเดียว
โอ้ย โอ้ยก่อน
โอ้หน้า ไปไว้ด้วยหนึ่งอาตี
อะไร
13 13 33
แม่งเอ้ย โอ้ยเหี้ย32ไอ้สัตว์เลย ไปเลยเทคฮิวพาเวน
โอ้ไอ้เหี้ยมันโม ไอ้เหี้ย
ฮิวได้
พลัง
ยืน22,000
ตีคาร์บานหนึ่ง ปัดอีก5,000ตามพิทักษ์ก็จะเป็น21 31 41 51 61
อินเตอร์เซป20,000 30,000
42,000ละ47
42,000 47,000อะไรนะ
51
51
ใช่ขายให้
57
สองได้สินะเอ้ยได้เดียวขี้เอาวันกัน
โอ้ยก่อน
ดอพลั
โอ้
งกลาง
ย
ตัวได้อะไรไหมโอ้โห
แต่ไม่เจ๊กโด คือจะ อย่าอุ้ยตาย
สมัยฮิวโอ้
ถ้าเกิดใบสุดท้ายเป็นชินมังคุดนะ
โห
หลอน
แล้วกูจั่วได้อะไรนะถ้ากูจั่วนะโอ้โหกูจั่วได้สอง
ใบสุดท้ายเป็นชินมังคุดอะหลอนเลยกูบอก
เกมสองเป็นเกียร์ไม่ใช่นะแต่เกมแรกได้มึง ไม่ไหวจริง มือมีแต่อะไรตัวเล่นไม่มีหันไปแดมมีแต่ตัวเล่น
โอ้โหเหี้ยมังคุดมาอยู่ใต้กองหมดเลย